เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จัดกิจกรรมติดตามโครงการวิจัยชุมชนนวัตกรรมระยะ เก้า เดือน Site Visit จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.ภายใต้กรอบวิจัย ชุมชนนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในแผนงานวิจัย การพัฒนานวัตกรรมชุมชน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ณ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรส อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย กล่าวต้อนรับผู้ทรงคุณวุฒิและกล่าวเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยคุณธานินทร์ พาเอม ผู้ทรงคุณวุฒิหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ ร่วมรับฟังแสดงความคิดเห็น การรายงานผลติดตามโครงการ จากรองศาสตราจารย์สุรสิทธิ์ระวังวงศ์ผู้อำนวยการแผนงานวิจัย นำเสนอความก้าวหน้าระยะ เก้า เดือน ในแผนงานวิจัย การพัฒนานวัตกรรมชุมชน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิรักษ์สงรักษ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย กล่าวรายงานในกิจกรรมการติดตามโครงการวิจัยชุมชนนวัตกรรมระยะ เก้า เดือน กิจกรรมภายในงาน ได้มีการจัดนิทรรศการเทคโนโลยีที่เหมาะสม และนวัตกรรมพร้อมใช้ในแผนงานวิจัย การพัฒนานวัตกรรมชุมชน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบ จำนวน สิบ โครงการย่อย การเยี่ยมชมผลงานชุมชนนวัตกรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในผลงานวิจัย ภายใต้แผนงานวิจัย ที่ได้รับงบประมาณจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.และการเยี่ยมชมวิถีชีวิตในพื้นที่เมืองเก่าสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา